อ่าสบายดีไว้พี่น้องนี่มาชมคลิปบ่าวไก่เนาะเดี๋ยวนี้กำลังหาเห็ดเพาะอยู่เด้อ อ่านี่แม่ผู้
หลายก็หลายพี่น้องเอ้ยพวก
ปอดต หาเห็ดเพาะผู้
อ๋อพวกกำลังยากอยู่เดี๋ยวนี้ฮะ
ญาติกันอยู่โอ้โหทั้งคุณกันว่าทั้งคุณโอ้
โอ้ในกระตาเต็มตาเลยนี่มันนึกว่า
โห
โอ้
ปาดโต
เดี๋ยวขึ้น
ได้ไว้อีหลีเนาะได้กระตาหนึ่งคนนะโมเมนต์เห็ดเพาะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเสเบิ่งบ่ไก่เก็บคือกัน <coughs> เป็นหมากกระบกหมากกระบกเนาะ อ่ามันอ้าแล้วเนาะง่ายๆเนาะเอามืองัดก็ ก็ก็ได้เนาะเอามือแกะเอาก็ได้แต่ว่ามันแข็งแห้งเนาะ เนี่ยพวกอ่ะ รสชาติมันนี่มันเนาะ เพิ่มคอเลสเตอรอลในเลือด ไปห่างกายได้สมควรเนาะมันมัน กรอบๆไปขั่วอีแห้งแข็งแห้งแซ่บผักเนาะ เนาะ นี่ กินแซ่บๆนะ อืมโอ้ย เก็บก่อนยันบ่ทันข้าเจ้า ข้าเจ้าแห่งสองมือเฮาก็มือ มือเดียว อืม บกก็หลายลี่มันก็บกเนาะ อ่า นึกว่าเพิ่นหาเห็ดเพาะดอกก็แท้บ่แม่นซะเนาะ เห็ดมันเก็บอยู่หมุบๆอยู่เลยมาเบิ่งซั่นดอก มันกระบก อ่า พักเที่ยงเก็บมากระบกก่อน คาดบ่ซองแล้วนี่ เก็บไว้ก็เดาะ ขนาดมาก่อนเลยนี่ ก็ใกล้ <laughs> แห่งมาก่อน อ่าจกอ่าเบิ่งทุ่งยางอ่าหิวทุ่งยางขึ้นมาเป็นหูหูกึ่งปึงอยู่
ผมไปหลังเก็บมาเบิด
อืม
รู้ทุกอย่างรู้
ทุ่งยางกับหัวน้ำมันหิวอื่นมันออกกเวกกเวก
กดเต็มจะเชื่อ
<laughs> พออะไรเนาะ นี่ได้ชมนี้แหละพออะไรพอแหละหลายสมพอสมควร มาเบิ่งก็จะเก็บกันนะผม อันนี้สิเก็บไปขายบ่หรือเก็บไปกิน
ไปขาย
เก็บไปขายบ่าวซองเนาะ ญาติซะบ่นี่เนาะ ญาติได้บ่นี่
งานรถ
ปัญหาเห็ดเป้าโอ้โหหลายได้เลยนี่นี่นี่เนาะ
โอ้ เป็นปีอยู่เนาะ
บ่าวหลายหลายแนวซองเนาะ
หลายหลายหลาย
ผู้ฝากซ่องบ่
ฝากซ่องหน่อยเด้อ
เอา
ซ่องน้องลี Channel
เอาอย่างคือซองน้องลีคือบ้าวซองเนาะวะ
บ่าวซ่องน้องลี
อืมใส่เบิ่งหน้าเบิ่งตาเดี๋ยว
นี่แหละ
เห็นอยู่บ่คือมือมันทึมเลย บ่าวซองหนองลี ฝากซ่องเพิ่นเด้อลูกในบ้านหวานในสวนนั่นแหละ เฮือนใกล้เฮือนเคียงเนาะสนับสนุน ให้มีรายได้เนาะยังบ่มีรายได้ซ่องหากระเปิด
ท่านอยากสนับสนุนก็สั่งมาได้เด้อจัด
อืม อันนั้นซ่องหยังบ่ฝากซ่องน้ำบ่
จัดให้จักโล ต้อง
อันนั้น
บ่าวผู้คง Channel เนาะ
บ่าวผู้โค้ง Channel เนาะอันนั้นเนาะ
แม่นแหละ
แล้วก็ฝากซ่องฝากสื่อฝากเสียง ผมเป็น เอฟ ซี เราที่เขามารับชมเนาะ หาหารายได้เสริม ยังวันรายได้ดอกซ่องหากระเปิด ยังบ่มี ผู้ใดเข้ามาสนับสนุนเพิ่นเนาะ
ได้ระบายบ่เดือนหนึ่ง
อันนี้ก็หากระเปิดเมื่อวานนี่ได้หาสิบซับแล้ว <laughs> เปิดได้เดือนหนึ่งเออที่เข้าเดือนแล้วเนาะ ก็ไวบ่ บ่ฮอดเดือนซ้ำเนาะแต่ก็ไวเนาะสำหรับบ่าวไก่ว่าไว บ่าวไก่นี่เห็นมาหลายอันปีแล้วเนาะแต่ว่าเฮ็ดทิ้งไว้ซื่อยังหมด ยังบ่ผ่านเลย ยังบ่ได้เงินในทองเนาะเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดไว้ เก็บไว้เบิ่งอ่าให้ลูกให้หลานเบิ่งให้ลูกตัวเองเบิ่งหรือว่าเก็บ ไว้ให้ตัวเองเบิ่งบัดเฒ่าบัดแก่เนาะอันนี้ก็ เป็นวิธีอีกแบบหนึ่งแบบหนึ่งของอ่า พื้นเมืองเนาะบ้านเฮาแบบนี้แหละเก็บมากระบกนะ โอ้ ญาติกันเก็บมันง่าย
มันกับมัน
อืมมันมันมันห่าวแล้วมันแตกออกมาในนี้เนาะ
ยำควับควับ
มันแตกออกมา ว่าสิยาเลยบ่พากันยาจะคือ
อย่าบ่ได้ที่หลาย ไปเลยนี่ อย่าบ่ได้
โอ้ย บ่ยากก็เก็บเอา เก็บเต็มถุงยางน้อยนี่แหละนี่ก็สิพอเนาะบ่ไงก็ได้ นั่งเก็บก่อน ก็เจ้าเก็บสองมือเนาะเอาเก็บมือเดียวทันก็เจ้าละ มากระบกมันละลายเนี่ย มันอ้าอยู่เนาะ อ้าปังงางปันหอยแครงเด้อ ตัวเน่าก็มีเนาะ เพราะว่ามันอยู่ในสวนเนาะมันก็เลยอัน
คำ
งัวบ่กินว่าซะ
คำมาสวดคำมาคู่นี่เลย
ไม่พีทางในหลายบ่ซอง
ทางใด
นี่มันคอยนั่งนี่นะเดี๋ยวโลด
เอาหลายหลายผู้
อืม โอ้เป็นเก็บเต็มจะได้เต็มกระตาละ เป้าหมายในกระตานี่เนาะ
อืมเก็บด่านี่อย่างเศร้า มีมาเก็บไหม เอาเป่ามาเก็บเลย
เนาะ
นี่มันอ้าเลยพี่น้องเออผู้
อืม ใส่งะไปให้เพิ่นเบิ่งดูเป็นอะไร
อืมงะค่อยๆก็ออก
เออกินให้เพิ่นเบิ่งน้ำมัน
อืม
เป็นอะไร
ทางในมันก็มีสองเพียงเออ
เออเออ เออเอาซิมดูเป็นไร
อืม
รสชาติรสชาติ
ชีวิตกรอบกรอบมันหวาน มันมันชีมันมัน
กรอบมัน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 
อืม มันมันแซ่บ
อืม
เมื่อพาแล้วก็ขั่วกินกับข้าวบัดนี้
แม่นนะ เออแม่นนะแม่น
ผู้ใดฮักบ่หวานเลยมากินมากระบกนี่เด้อ
อืม ความหวานความดันขึ้นแล้วได้นี่เนาะ
ขั่วแล้วแซ่บแห้งมันบัดนี้
เอาไปสกัดเอา อันนะช่างเอา
กินลายเมาเลย
เอาเอาน้ำมันก็ได้เห็ดน้ำมันก็ได้เนาะมันลายเนาะ น้ำมันมันกินสีหอม
กินกับข้าวยำกรอบกรอบกรอบ
โอ้ยฮ้อนแห้งเลยว่าไงก็บ่ได้ใส่เสื้อ คายเป็นคายบาดนี่ ว่านุ่งเสื้อมันฮ้อนเพิ่นบ่นี้ฮ้อนกว่านุ่งเสื้อ <laughs> อืมพอละ
ต้นกันบักใหญ่หนึ่งขัว
ไปมันเด้อบ่ซอง
ไปโลดจังคันเจ็บตาทางนี้
อืมเอาโลดบ่ยอมละ
มันใกล้บ่นอนอันนี้
อืม
ใกล้ป้านอนนี่เลยนี่
ขี่มีขี่บะ
อืม นี่ว่ะ มันปัด อืมแม่เด้อ เมื่อวานนี่บนเงาอะนะได้ได้ไข่หนึ่ง
ไม่ใช่ไร โอ้
ไข่ปลา เมื่อคืน
ถึงได้ซองเด้อ
อืม
มาเบิ่งมันว่าไก่ป่านอนวะ
เมื่อวาน
โอ้นี่นะ
เขาเราไปจับอันไข่มันก่อน
อืมแม่นอะไรเนาะ จังมันยังอยู่เนาะ
ไข่ปลา
เป็นหม่งเป็นขี้อย่างไรเนี่ยนะ
ไม่พอแล้วเขาเส
เก็บตำลังนะ เก็บตำลังนะมาก่อนนี่นะ ไป ก็สิจบคลิปไว้สำนี้แหละเด้อ อ่าคลิปแบบคลิปมากระบก เนี่ยฮะสละกับมากระบกนี่แหละนี่นี่นี่ <laughs> ยังดอก โอ้ย สะออนแต่มันเพิ่นเนาะเพิ่นยังมันนะโอ้ย หัวใหญ่ๆยาวๆนี่ยังบ่มีตัวงามเนาะ ผู้ทั้งผู้ทั้งผู้แหงก็บ่ว้าวเลยมันฮะ งามตัวขี้ไล่ก็มีเนาะส่วนน้อย นี่มาให้เบิ่งตัวงามนั่นเด้ มันหัวใหญ่มันงามเนาะ นี่ใหญ่นี่บ่ เป็นหวีเป็นหวีอยู่เนาะ โอ้ สะออนยังนี่หัวใหญ่ขนาด จุดแตะ พี่ นี่ ใหญ่ฮอดแขน มัน มันเพิ่นนะ บ่ได้น้อยได้ นี่เงานี่เงาเดียวนี่ สาวโลจักนี่ นี่เนาะ โอ้ เป็นหวีอยู่ งามดีมันนะ หัวใหญ่ขนาด มันมัน <laughs> มันงาม ท่วงมันงาม พบกันนะคลิปใหม่เด้อบ๊ายบาย